สวัสดีลูกหมีทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว แหม หิวจังเลยอาหารเที่ยง เดี๋ยววันนี้จะมาทำ โบโลน่าหมูพริก นะฮะกับ หมูยออุบลนะฮะที่น้องอ้อมส่งมาให้พ่อหมี ใครที่ส่งอะไรมาให้พ่อหมีพ่อหมีเก็บไว้กินหมดแหละ อันนี้ส่งมาเป็นหลายเดือนแล้วยังเก็บไว้เลยแช่แข็งไว้ นี่ไง เก็บไว้กินได้สบาย ไว้ตอนที่ ขี้เกียจออกไปหาข้าวกินข้างนอกขั้นตอนแรกก็ไม่ได้ยากเลยครับลูกหมีครับ ก็แกะโบโลน่าหมูพริกนี่ออกจากซอง ตึง ใช้กรรไกรตัดก็ได้นะว่ามันง่ายดี แต่ตอนนี้โบโลน่าหมูพริกพ่อหมีมันแช่แข็งเอาไว้ ตอนนี้กำลังแช่น้ำอยู่นะฮะอยู่ในนี้ เป็นชามอยู่ในนี้นะ นี่ เพื่อจะได้ลอกง่ายๆ กูรักเธอแค่ไหน ปกติแล้วเนี่ยนะโบโลน่าเขาจะกินเป็นแผ่นๆอย่างนี้ใช่ไหมลูกหมี นี่อย่างนี้ใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ย สูตรของเราเนี่ยนะฮะ สูตรของพ่อหมีเนี่ยคือจะใช้ไก่ตัด ตัดให้มันเป็นแบบเป็นชิ้นเล็กๆอะหมูยอนะฮะนี่ หั่นแบบปกติเลย หมูยอบนนี่เขาอร่อยนะน้องๆใครที่ไม่เคยกินเนี่ย แนะนำ นี่ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูน้อยไปเราก็หั่นเป็นลูกเต๋าได้นะ หั่นเป็นอีก แบบหนึ่ง สี่เหลี่ยม คือเอาไอ้วงกลมอันนี้นะฮะ มาแบ่งเป็นปึ๊บ ปึ๊บหั่นเป็นกากบาทนี่นี่ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เข้าไมโครเวฟ ใส่น้ำนิดนึงนะ เพื่อให้มันไม่แห้งจนเกินไปในชามนี้ นะ อันนิดเดียวพอนิดเดียว นี่ประมาณนี้พอ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เข้าไมโครเวฟเลย ตั้งเวลาประมาณ2 นาทีครึ่งทำการ ล้างอุปกรณ์ได้เลยนะ สำหรับการล้างอุปกรณ์เนี่ยพ่อหมีเนี่ยจะ ทำเป็นคนที่ กินเสร็จใช้เสร็จแล้วล้างเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำยาล้างจาน พอกินเสร็จล้างเลยปุ๊บอย่างนี้ นิดเดียว ฟองน้ำที่ล้างนี่คุณจะบีบให้แห้งด้วยนะลูกหมีเนี่ยคุณจะบีบให้แห้งโคลนล้างเสร็จแห้งปล่อยแฉะเลอะเทอะเชื้อโรค นะฮะ เสร็จแล้วก็มีดเช็ดให้แห้งด้วยเดี๋ยวเป็นสนิม นี่ ถาดหั่น เป็นพลาสติก เช็ดให้แห้งเช่นเดียวกัน ฟึบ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 เห็นไหม ฟึบฟึบ สามฟึบเอง เพราะหวีเป็นคนรักครัวมากครัวต้องสะอาดอ่ะเดี๋ยวรอดูตอนนี้ได้เวลาแล้วที่จะออกจากไมโครเวฟ นี่ไงโอ้ย มันรอนิดนึงนะ นี่ หน้าตาใส่น้ำซีซ่าสลัด ตา ไม่เครื่องสมี คือแม่งอ่านไม่ออกครับผมแต่ยี่ห้อนี้อร่อย ขวด150กว่าบาท ไม่อร่อยคงไม่ได้ละแม่งขวดแม่งแพงเหลือเกิน ใส่ไปเลย เบคอน ที่มันใส่ในสลัดอ่ะ ใส่ลงไปพอประมาณนะ หรือว่าใครชอบกินเยอะก็ใส่เยอะ เอาแบบโรยหน้านิดหน่อยแค่นั้นเอง อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลา คลุกเคล้า เวลากินจะกินอย่างนี้ จิ้มหมูยอก่อนหนึ่งทีแล้วก็จิ้มโบโลน่า นี่แล้วกิน เยี่ยมเลย